อยู่กับผมฟุกเองครับวันนี้เราอยู่กันในรายการพามาเล่านะครับก็จะเป็นรายการที่ไม่มีขอบเขตในการเล่าเรื่องนะครับผมอยากเล่าอะไรกูก็จะเล่าเลยนะฮะเรื่องในวันนี้เนี่ยจะเป็นประสบการณ์กุ๊กกุ๊กกูของผมกับชาวแก๊งนั่นเองครับก็ขอตั้งชื่อช่วงนี้ว่าประสบการณ์ขนตูดลุกนั่นเองฮะกดไลค์กดติดตามกันให้ด้วยนะคนดูก็ถ้าพร้อมแล้วก็ไปรับฟังเรื่องราวกุ๊กกุ๊กกูของพวกเรากันได้เลยครับผม
ทำไมมันปิ้งไม่ได้ซ่อมแล้วมันก็ต้องใช้ได้ดิไอ้เหี้ยให้ขึ้นมา เมื่อตอนเย็นใช่ไหมกินข้าวเสร็จขึ้นมาบนห้อง แค่เดินเข้ามาไอ้เหี้ยปิดไฟบันไดปิดไฟโถงทางเดินเนี้ยมันมืดหมดอะตะโกนด่าไอ้ฟิวไอ้เหี้ยปิดไฟทำไมนี่ไอ้สัตว์นี่กูปิดไฟอยู่เหมือนเดิมนะแต่หิวจะกินขนมปังปิ้งเดินลงไปคนเดียวไปปิ้งได้ไม่กลัวแล้วผีหิวมากกว่าผีช่างหีแม่งไปก่อน
หิว
อืม
<chuckles>
อ๋อแสดงว่าความหิวชนะทุกอย่าง
ไม่กลัวผีเผลอเหี้ยอะไรมากูจับแดกหมดอะตอนเนี้ย
พูดถึงเรื่องนี้เฮียมีประสบการณ์บ้างไหมครับ
เออเนี่ยร้านกำลังจะปิดแล้วเนี่ยเฮียเล่าหน่อยครับ
เออ บือบริก่อนนอน
เจอจริงๆอะเหรอ
ไม่ต้องแบบจังๆก็ได้ครับแบบว่าเหมือนเฮ้ยคลับคล้ายคลับคาไม่รู้ใช่หรือเปล่าประสบการณ์แปลกๆอะไรเงี้ยครับ
ไปนอนที่อื่นแล้วผีอำอะไรเงี้ยครับ
เออเคยแต่ตอนขับรถ
เป็นไงครับ
เหมือนเห็นภาพซ้ำอะ
อืม
เฮียง่วง
ว่าแบบว่าขับผ่านตรงนี้มาแล้วอย่างเงี้ยเหรอครับ
เออไม่คือขับแบบขับตอนกลางคืนตอนไปลำพูนยุคช่วงก่อนเนี่ยก็คือแบบขับไปแล้วแบบ เห็นเหมือนมีคนเสื้อขาวยืนข้างทางแล้วโบกอยู่อะแล้วก็ขับไปอีกสักพักหนึ่งแล้วก็เป็นเหมือนคนเดิมอะยืนโบกอยู่
อืม เชี่ย
แถวลำปาง
ขนลุก <chuckles>
เอ้ยแล้วเออแล้วช่วงลำปางตรงถึงอะไรนี่แม่งโคตร เนี่ย
มืดมืดมืดจัด
ไฟ ทางก็ไม่มี
ใช่แล้วทำทางด้วยยุคนั้นที่เฮียไปอะคือภาพที่เห็นนะเป็นคนแบบ ยืนใส่ชุดสีขาวๆยืนเหมือนนั่งพิงหลักกิโลอยู่อะ
ฮะ แล้วเฮียว่าคือคนเดียวกันไหมครับแบบทรงมันหรือแบบอะไรเงี้ยครับ
เออลักษณะมันเหมือนเดิมอะ
แล้วเฮียทำไงครับ
โอ้โหทำไงก็ขับแม่งต่อไป
อ๋อก็ไม่ได้อะไร <chuckles>
เออไม่ได้จอไม่ได้จอดดูไม่ได้อะไรแต่ถามว่าติดอยู่ในใจไหมสงสัยไหมสงสัยติด
อ๋อ
เรื่องนี้เคยเล่าให้เฮียกับไอ้ฟุกฟังนะเล่าให้กล้องเพราะว่าตอนนั้นทำงานอยู่กับเซเว่นที่ไอ้กล้อง ไอ้เซเว่นเดียวกับไอ้กล้องนะครับ
อืม
เซเว่นพนัส
อันเนี้ยเฮีย ใช่ครับแล้วตรงหนองขยาดอะไอ้เฮียไอ้ตรงทางโค้งที่เป็นตัวเอสไอ้ฟุกที่เลยวัดไปหน่อยนึงอะวันนั้นน่ะกูกลับบ้านมาประมาณตี 2เกือบตี 3แล้วน่ะเออจากเซเว่นอะแล้วสมัยนั้นอะ
อืม
ขี่เวฟชมพูอะ
เออ
ถนนมันไม่ได้เจริญเหมือนทุกวันนี้ถูกป่ะไฟก็ไม่มี
ทุกวันนี้ก็ยังไม่มีเลยตรงนั้นนะ <chuckles>
เออคือกูขี่รถไปอ่ะ มีแต่ไฟหน้ารถแล้วไฟหน้ารถเวฟสมัยก่อนเป็นไงส้มเออก็ขี่ขี่ขี่ไปแล้วแบบว่าจังหวะแบบว่าพ้นโค้งมาพอดีอ่ะคือโค้งมาพอดีแล้วไฟมันก็ค่อยๆตามทางโค้งเลยป่ะ
อืม
เนี่ยมีเด็กประมาณติวเตอร์เนี่ย
อืม
เออยืนถือตุ๊กตาอยู่แล้วก็โบก
แล้วเห็นนานไหม
แบบกูเห็นแบบจะๆเลยกูเห็นว่าแบบเป็นคนเลยอะปะติดปะต่อได้ว่าตี 3เออแบบคนมาหาของไอ้คนมาหากบหาเขียดหรือเปล่าแต่ว่าวันนั้นฝนไม่ได้1เออแล้ว2ตอนนั้นน่ะแถวนั้นน่ะไม่มีบ้านคนเลยทุกวันนี้ก็ไม่มีบ้านคนตอนเนี้ยเห็นเปล่าเออ3ไม่มีรถจอดข้างทางถ้ามีรถจอดข้างทางยังสันนิษฐานได้ว่าเฮ้ยรถเสียเออมากับพ่อแม่หรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่เห็นเป็นเด็ก เลยอะแล้วว่าใส่เสื้อกางเกงอะสีขาว
อืม
ยืนถือตุ๊กตาหมีสีน้ำตาลทุกวันนี้กูยังจำตาอยู่เลยคือเห็นนะไม่ได้เห็นแบบเต็มๆตัวแบบเป็นแสงสว่างอะไรอย่างงี้นะไฟเวฟอะ
เออ
เป็นไฟแบบปลายๆเวฟอะครับเฮียเพราะว่า กลางถนนไงแล้วก็เด็กอะมันยืนอยู่ข้างทางเออเป็นไฟปลายๆเวฟอะส่องไปแล้วมันหันมาทางเนี้ยเออแล้วถือตุ๊กตาข้างหนึ่งแล้วก็อีกข้างหนึ่งอะกูว่าไอ้เหี้ยควยแล้วกูก็แบบเชงเกียร์เลย
อีก อีกเดี๋ยวนะ
แบบบิดแบบกลับบ้านไอ้เหี้ยร้องไห้ตลอดทางจริง
แล้วคือแบบว่าจังหวะที่แบบไฟสาดไปเนี่ยมันหายไปไหมหรือมันก็ยังอยู่
กลับบ้าน ไม่หาย
ล่ะ
เออไม่กล้ามองกระจกหลังด้วย
อืม
มึงไอ้จำเรื่องไอ้นี่ได้ไหมไอ้ผู้ใหญ่คำตันบิดกระจกลงอะ
เออ
เออๆๆๆอีใบข้าว
ผมอย่างนั้นเลยเฮียจริงๆใช่ครับผมอย่างนั้นเลย
อีใบข้าวเออ
อืมแล้ว
ไอ้เหี้ยแล้วแบบว่ากลับไปก็กลัวแบบว่าเหี้ยแม่งแบบว่าแบบเหมือนไอ้หนังที่แบบมัน
เสียงหายเหมือนในหนังที่มันทำไมนะ
<laughs>
ที่แบบมันมาซ้อนรถอะกลัวแบบ
อ๋อ
มันซ้อนรถไงเออพอเจอแล้วกูเหี้ยแล้วกูก็แบบเชงเกียร์แล้วบิดอะจังหวะแบบว่าใกล้ถึงวัดอะกูแบบพอมันพ้นตรงนั้นไปแล้วมันใกล้เข้าตลาดใช่ไหมกูก็บิดกระจกลงขี่กระจกคว่ำเหมือนผู้ใหญ่คำตันอะ
อืม เออ
อย่างนั้นเลยไอ้เหี้ยแล้วตอนเช้าไปเล่าให้กล้องงานแบบเลิกดึกแล้วมึงเบลอหรือเปล่าอะไรเงี้ยกูไม่เบลอไอ้เหี้ยเห็นจริงๆเนี่ยทุกวันเนี้ยขับรถไปกินร้านข้าวตะเปียกอะผ่านมากูยังชี้ให้น้องแนนอยู่เลยว่าเนี่ยตรงเนี้ยเนี่ยแล้วตอนเช้ากูสงสัยนะกูขี่รถไปทำงานใช่เปล่ากูก็ไปจอดดูนะว่ามีบ้านคนอะไรแถวนั้นหรือ
อืม
นะ
ทุกวันนี้ก็มันก็ยังไม่มีเนาะออกไปอีกสักหน่อยนึงอะ
ใช่ ใช่ยัง ใช่ยังเป็นปริศนาอยู่ว่าตี 3เด็กมายืนอะไรอยู่ ข้างถนน
แต่ถ้าเป็นยุคนี้ก็อาจจะใส่ชุดโกโกวามา
อาเออถ้าเป็นยุคนี้ใส่ชุดแจ็คแป๊บโฮหรือชุดโกโกวากูยังแบบเออเด็กแถว
<laughs>
เออเด็กหลงว่า
นี้เว้ยอะไรงี้ เอออาแล้วอีกอย่างหนึ่งอะพม่ามันจะชอบเดินกลับบ้านใช่ไหม
เออเออ
แต่ยุคนั้นน่ะไม่ใช่ยุคทองของพม่าเหมือนทุกวันนี้เออ
แล้วแบบเป็นเด็กด้วย
เออเด็กเหมือนเนี่ยประมาณติวเตอร์นี่แหละ4-5ขวบเนี่ยแหละ3-4ขวบประมาณเนี้ยเออยืนถือตุ๊กตาข้างซ้ายจำได้เลยแล้วใส่เสื้อกางเกงสีขาวแต่หน้ามองเห็นไม่ชัด
อืม
เพราะมันเป็นตอนกลางคืนเนาะแล้วอีกอย่างอะไฟปลายเวฟอะ
เออ
มันเห็นแค่ให้เห็นว่ามันเป็นเด็กยืนอยู่ข้างกูตะโกนแบบด่าลั่นเลยอะ
แต่ แต่ถ้าคิดในอีกแง่หนึ่งก็ถ้าสมมติว่ามันเป็นเด็กจริงๆเด็กหลงอะไรเงี้ย ใช่ปะ
มันหลงเหี้ยอะไรตี 3ถูกไหม
อ้าวเขาเคยเห็นคลิปหนึ่งที่มันเป็นไอเด็กใส่ชุดโกโกวาแล้วมันหลงอะ เออตอนแรกเขาก็ไอ้คนขับมันก็ว่าเอ้ยผีหรือเปล่าหรืออะไรหรือเปล่าหรือว่าโจรปล่อยเด็กมาหลอกหรือเปล่าอะไรเงี้ยพอถอยหลังไปเรื่อยเด็กมันก็ร้องไห้แล้ววิ่งตามรถไงอืม
อันนั้นกลางวันหรือกลางคืน
กลางคืนเลยแบบทางมืดเลยสองทางอะคือแบบอยู่ดีๆมีเด็กคนเดียวหลงมา
อ๋อ อ๋อ อ๋อไอเด็กเด็กเด็กผู้หญิงใช่ไหม
ใช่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 
แต่อันนี้เด็กผู้ชาย
แล้วเฟิร์สทำไงพอเห็นแล้วก็แบบว่า ไปทำ
เจ้ากูก็ตะโกนด่าไอ้เหี้ยคุยอะไรเงี้ยเออแล้วกูแบบเช้งเกียร์บึ้นบึ้นบึ้นอย่างนั้นอะแบบเพื่อที่แบบจะใส่เกียร์หนึ่งเกียร์สองอะ เชี่ยถ้าเป็นรถคลัตช์แม่งกูว่าดับโอ้โหเหี้ยเอ้ยมันแบบ
โอ้โห
ผู้ใหญ่คำตันอะ
แล้วก็มีอีกนะของเฮียมีอยู่ทีหนึ่ง
จริง
ฮะ
ไปงานบวชเพื่อน ที่แถวสมุทรปราการ ตอนนั้นเอา BM ไป แต่อันเนี้ยไม่ได้เจอผีหรอกแต่ว่ามันก็เป็นบรรยากาศที่แบบ แต่ตอนนั้นไปกับพ่อแล้วเพื่อนอ่ะที่บวชอ่ะมันบวชอยู่วัดนคราชที่บางบ่อตอนที่เพื่อนไปบวชอ่ะคือพี่ชายเพื่อนบวชก่อนแล้วพี่ชายเพื่อนอ่ะ เขาเล่าให้ฟังตอนที่เขาบวชเป็นพระอะเขาก็เจอ เหมือนแบบว่าเสียง เปรตอ่ะอันนี้เขาเล่ามานะคือพี่ชายเพื่อนเขาเล่ามาตอนที่เป็นพระอยู่วัดคืออยู่ที่กุฏิแล้วเปิด ได้ยินเสียงออกมาเป็นเสียงวีดวีดวีดอย่างเงี้ย เหมือนแบบว่าลมผ่านช่องหน้าต่างอะไรเงี้ยมันก็คิดว่าอย่างนั้นมันก็เลยแง้มหน้าต่างออกไปเพื่อที่จะดูว่าอะไรเงี้ยมันบอกว่ามันเห็นแต่ขา
อืม
แล้วมองเงยขึ้นไปเห็นไปเนี่ยแบบสูงชะลูดเลยอะ
นึกว่าแง้มหน้าต่างออกไปดีนะไอ้ชักตูดกลับมาทันไม่งั้นเราพวกสอยตูดไปแดก
<chuckles>
อืม
<laughs>
<chuckles>
อ่ะประสบการณ์ตอนนั้นก็คืออันนั้นเขาเล่าให้ฟังเราก็ฟังเขามาแล้วพอเนี้ยเพื่อนก็ไปบวชวัดเดียวกันก็คือมันเป็นน้องชายของไอ้คนที่เล่าให้ฟังเนี่ยเฮียก็ไปงานบวชวันนั้นเอา BM ไปแล้วก็พ่อเฮียไปด้วยก็ไปเสร็จปั๊บแต่ทางแถวนั้นอะอารมณ์เหมือนแถวลำปางอะ คือไม่มีไฟทางสองข้างทางเนี่ยมีแต่ต้นตาลต้นตาลเก่าๆอะแบบอยู่นานๆแล้วอย่างนั้นอะ
ฮะ
เออข้างทางที่เป็นถนนแต่เป็นถนนคอนกรีตนะแต่เหมือนแบบว่าเขาเพิ่งปรับปรุงแล้วยังไม่มีไฟทางทีเนี้ยเอา BM ไปวันนั้นเวรกรรมชิบหายเลยคือแบตหมด
เนี่ยขับ BM ไปถึง
ชิบหาย
ลำปางนู่นนะครับ
ไม่ใช่ไปถึงงานที่สมุทรปราการอะไอ้ที่บางบ่ออะ
อ๋ออ๋อสมุทรปราการอ๋อ
เออ นั่นแหละก็ไปถึงงานไปงานบวชจนเสร็จแล้วกินเลี้ยงอะไรเสร็จแล้วล่ะแล้วขากลับเนี่ย
ที่เส้นบางบ่อก็มันไม่ค่อยดีเท่าไหร่นี่เฮียแต่ก่อน
เออเออ
มืด
มันน่าจะประมาณ10 ปีได้แล้ว
โอ้โห
ก็นั่นแหละคือถนนก็จะเป็นถนนคอนกรีตขาวๆแต่ว่าข้างทางเนี่ยเป็นแต่เต็มไปด้วยต้นตาลกับต้นปาล์มอะไรเงี้ย
ๆอ่าไม่ค่อยมีไฟสมัยก่อน
ข้างทางข้างถนนนะปลูกต้นตาลแต่ว่า เลยจากต้นตาลลงไปก็จะเป็นท้องนาแบบเรียบๆยาวๆเลยแล้วก็จะเห็นหลังคาวัดแบบไกลๆในความมืดอ่ะ คือไม่มีแสงไฟไม่มีบ้านคนเป็นท้องนาเรียบๆเลย แล้วเป็นถนนคอนกรีตเพื่อที่จะออกมาถนนบางนาตราด แต่วันนั้นน่ะกินเลี้ยงเสร็จแล้วอะไรแล้วก็ล่ำลากันจะกลับแต่พ่อเฮียไปด้วยก็ขับ BM กันออกมาไดชาร์จเสียรถเบนซินเนี่ยคือ ถ้าไฟไม่ชาร์จมันก็จะดึงหม้อไฟจากหม้อแบตเตอรี่มาใช้ใช่
ฮะ
แต่ไม่ชาร์จก็สตาร์ทพัง
ก็ เราก็เปิดไฟหน้าเปิดแอร์ติดเครื่องอะไรเงี้ยมันก็กินแบตเตอรี่ไปจนแบตเตอรี่มันหมดอะแล้วรถก็ดับอยู่กลางทางแบบเปลี่ยวๆอย่างนั้นเลยอะ
ฮะ
เออเวลาก็ประมาณสัก ห้าทุ่ม ห้าทุ่มเที่ยงคืนได้แล้วอะก็โทรไปหาเพื่อนระหว่างนั้นน่ะก็คือโทรไปหาเพื่อนที่งานบวชแหละว่า เฮ้ยรถกูไดชาร์จเสียว่ะแบตหมดตอนเนี้ยคือขับไปไหนไม่ได้เลยสตาร์ทก็ไม่ติดอะไรเงี้ยก็เลยให้เพื่อนอะเอาแบตเตอรี่มาให้ก็รออยู่ข้างทางเปลี่ยวๆอย่างนั้นอะมืดๆอย่างนั้นอะแล้วไม่มีรถผ่านมาเลยสักคันอะรออยู่ประมาณครึ่งชั่วโมง ก็เพื่อนก็เอาแบตเตอรี่มาให้พอเอาแบตเตอรี่มาให้เสร็จแบตเตอรี่แม่งเสือกคนละขนาดอีกแบตรถเก๋งกับแบตรถกระบะมันไม่เหมือนกันมันใหญ่กว่าแบตรถกระบะมันใหญ่กว่ารถเก๋งก็ฝืนใส่ก็คือโดยที่เอาขั้วแบตอะใส่กับแบตเตอรี่ไปแล้วรถอะก็รถ
อา ใส่ไม่ได้
BM ฝากระโปรงมันไม่ได้เปิดขึ้นเหมือนรถญี่ปุ่นถูกว่ามันจะเปิดไปอีกทางหนึ่งอะ
ไปแต่ข้างหน้าที่ปัดน้ำฝน
เวลา มันจะ
เนี่ยรู้ตอนนี้คนดูเมนแล้วแหละ
เออ
ว่าผีมากี่โมง
ว่า
ไม่มีผีแต่ว่าเรื่องมันน่ากลัวก็คือแบบบรรยากาศข้างๆทางแม่งแบบ
อ๋อ
ฮะมืดหมดเลยใช่ไหม
มัน เออแล้วก็มีเรื่องเปรตที่เขาเล่าให้ฟังมาก่อนหน้าเนี้ยที่วัดนั้นมันมีอะอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อ๋อ
เออมันไม่มีผีหรอกแต่แบบบรรยากาศแม่งน่ากลัวจัดแล้วคือเวรกรรมก็คือแบบไอ้เหี้ยรถแม่งมาแบตหมดตรงนั้นเสียอยู่ตรงนั้นน่ะเขาเอาแบตเตอรี่มาให้เสร็จแล้วสุดท้ายแล้วทำไงรู้ไหมก็ขอบคุณเพื่อนว่าเออมึงเอาแบตเตอรี่มาให้กูเดี๋ยวพรุ่งนี้กูเอารถไปซ่อมทำอะไรเสร็จแล้วแล้วกูเอาแบตเตอรี่มาคืนมึงนะ
อ่ะ
แล้วต้องทำยังไงรู้ไหมคือรถที่เล่าถึงฝากระโปรงคือรถ BM มันฝากระโปรงมันงับเงิบอีกทางนึงไม่เหมือนรถญี่ปุ่นอ่ะ ก็ต้องเปิดฝากระโปรงให้มันงับเงิบอยู่อย่างนั้นอ่ะแล้วก็ขับกลับบ้าน
<laughs> โอเคครับ
แล้วก็ห้ามเปิดแอร์ห้ามเปิดไฟ
อืม
เพื่อที่จะรักษาแบตเตอรี่อ่ะให้มัน เหลือมาถึงบ้าน
อืมแต่ก็คืนนั้นก็คือกลับได้แต่ว่าต้องใช้เวลาหน่อยฮะต้องอยู่ที่ไอ้จุดนั้นน่ะ
นั่นแหละ แค่นั้น ใช่
<chuckles>
เออใช่ยืนอยู่จุดนั้นประมาณครึ่งชั่วโมงอ่ะกว่าเขาจะเอาแบตเตอรี่มาให้แล้วก็แบบว่า กะกลับแบบเพื่อนก็ไม่ได้นำกลับนะอะไรนะคือเพื่อนมันก็นำกลับไปจนถึงซอยบ้านมันก็แยกเข้าบ้านก็เออล่ำลากันปกติแล้วก็ขับกลับออกมา
อ่ะ
จนมาถึงเส้นบางนาตราดมีไฟก็แบบว่าเปิดไฟวาบๆเอาอะเปิดไฟกระพริบเอาอะแล้วค่อยๆขับแบบช้าๆค่อยๆขับกลับบ้านมา ฝืนขับกลับมา
อืมโอเคครับเรียบร้อยครับเนี่ยผมมีเรื่องเรื่องหนึ่งครับอันนี้ ประสบการณ์ส่วนตัวจากพนัสเหมือนกันนะมันมีครั้งหนึ่งอ่ะที่เหมือนกับว่าตอนนั้นอ่ะเฟิร์สไปบางแสนแล้วเขาอ่ะขี่มอไซค์ไปเจอเฟิร์สที่บางแสนใช่ไหม เออแล้วตอนนั้นอ่ะเหมือนเฟิร์สน่าจะเพิ่งคบกับพี่แนนใหม่ๆมั้งพาพี่แนนไปเที่ยวขับรถกระบะสีดำป้าไป
เพราะอะไรวะ เออ เออคุ้นๆอยู่คุ้นๆอยู่
เออแล้วพอเสร็จแล้ว วันนั้นอ่ะเหมือนกับตอนนั้นเฟิร์สทะเลาะกับแม่เฟิร์สก็เลยไปขอโทษแม่ที่พนัส อืมขับไปมีพี่แนนแล้วเขาก็ขี่มอไซค์ตามหลังเฟิร์สไป เออแล้วพอเสร็จแล้วอ่ะขอโทษแม่อะไรเสร็จเรียบร้อยปุ๊บเที่ยงคืนตีหนึ่งเราก็กลับบ้านกัน
อืม <chuckles> จำได้แล้ว
เออ
จำได้แล้วเฮียเนี่ยอันนี้เรื่องนี้ด้วยความรักน้องเลยครับเฮีย
อ่ะแล้วพอเสร็จแล้วไอ้ทางพนัสนะครับมันก็จะมีวัดกุดโง้งมีอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ระหว่างทางมันจะมีจุดหนึ่งที่เป็นศาลเจ้าแม่ตะเคียนทองครับ
อาๆ อาๆๆๆๆ
อ่ะ จะมีจังหวะแบบว่ามันจะคือสะพานข้ามคลองใช่ไหมครับผมก็ขี่มอไซค์ตามหลังตาเฟิร์สมาตามหลังรถกระบะแล้วจังหวะที่แบบว่ามันลงสะพานปุ๊บอะครับผมเห็นเป็นเด็กอะใส่เสื้อสีส้มกางเกงน้ำเงินหัวเกรียนๆนะครับนั่งมองหน้าผมอะแต่คือแบบว่ามันนั่งจากหลังรถไอ้ตรงที่เหยียบขึ้นไปครับกันชนท้ายอะครับ
เออ อาๆๆๆๆ
<chuckles> ตอนนั้นหัดสูบทรายยัง
ไม่ยังไม่สูบเลยฮะ
อือฮึ
<giggles>
ไม่ได้ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดแต่อย่างใดก็คือแบบว่าจังหวะขึ้นสะพานปุ๊บแล้วก็เห็นเป็นเด็กนะนั่งอยู่ตรงข้างหลังแล้วก็แบบมองหน้าผมแต่มันเห็นแค่แบบแวบเดียวครับเฮีย แต่ว่าแวบนั้นอ่ะคือมันแบบโคตรติดตาผมเลยครับคือแบบผมจำได้แม่นเลยว่าแม่งเป็นยังไงอะไรเงี้ย
อา คือเป็นเว็บที่ชัดมากเลยว่าเห็นว่าเป็นจำลักษณะได้หมดใส่กางเกงสีนี้เสื้อสีนี้
ใช่ครับใช่ครับแล้วก็อาชิบหายแล้วผมก็แบบว่าผ่อนเครื่องไปแป๊บหนึ่งพอตั้งสติได้ผมก็พยายามที่จะแซง แซงรถกระบะไปใช่ไหมครับ
อา
คือในความตั้งใจของมันนะครับว่าจะให้ผมมาส่องไฟให้มันเอารถใหญ่ส่องไฟมอไซค์ให้ถูกไหม
เออ
เออๆ
อาอาคุณก็ต่อ
นำทาง แล้วผมก็เลยแบบว่าเออพยายามที่จะบิดแซงไปให้ไอ้นำหน้ารถไปใช่ไหมครับแต่ว่าเหมือนแบบตาเฟิร์สมันก็แกล้งฮะ
อา
มันก็เหยียบหนี
เออ เออๆโอ้โฮ
แล้วผมก็เห็นอยู่หลังรถอยู่
ไอ้เวรกรรม
<laughs> อยู่ตามไปเรื่อยครับ
อ๋อก็คือภาพนั้นก็คือมันเด็กมันนั่งเสื้อชุดสีส้มเนี่ยนั่งอยู่หลังรถกระบะคันที่ขับนำอยู่
ใช่ครับใช่ครับ
แล้วเราก็เพื่อที่จะเร่งเครื่องแซงไปเพื่อที่จะแบบว่าเออไม่ให้เห็นภาพนั้นแล้วก็ใช้ไฟรถเป็นประโยชน์เพื่อแบบว่าเอาไฟรถกระบะส่องให้ด้วย
ใช่ครับใช่ครับ
อาจะได้กลับบ้าน
เออ เออแต่ไอ้เฟิร์สไม่ได้สนใจส้นตีนอะไรเลยคือ
<laughs>
อืมเห็นมันจะแซงไม่ให้แซงขับเหยียบหนี
เออ นึกว่าจะเล่น
ใช่
อาใช่ครับ
ไม่ขี่มาตีคู่แล้วถามว่าพี่เคยขี่เวสป้าเปล่า
<laughs>
ไม่ตอนนั้นยังขี่เวฟอยู่เลยมั้งใช่เปล่าฟลุ๊ค
อันนั้นซูเมอร์เอ็กแล้วมั้ง
อ๋
<chuckles>
อ
เออพี่เคยขี่ Super X เปล่า
ทำไมครับ
อืม
ที่เปิดถังน้ำมันอยู่ตรงไหนอะ <chuckles>
<laughs>
<chuckles>
เปิดไม่เป็น
<chuckles>
นั่นแหละครับแล้วเหมือนกับว่าตอนเช้าผมก็ไปเล่าให้แม่ปักฟังครับตอนนั้นยังเรียนอยู่แล้วเขาก็บอกเหมือนกับว่าเอ้ยเขาน่าจะมาขอนู่นนี่นั่นหรือเปล่าอะไรเงี้ยครับเขาก็เลยพาไปทำบุญเลยครับแต่ว่าทุกวันนี้ก็คือแบบผมยังแบบ
อาๆ
ยังรู้สึกคลับคล้ายคลับคาใช่ครับใช่ครับแบบผ่านทีไรก็ยังนึกถึงตลอดนะ
ยังจำภาพนั้นน่ะ เออ ดีว่ารถคันนั้นน่ะขายไปแล้วนะถ้ารถคันนั้นยังอยู่นะ
แล้วเป็นอะไรไม่รู้นะเฮียเนี่ยไอ้เส้นเนี่ยมีคนเล่าให้ฟังหลายคนละคนอื่นก็มีเล่าให้ฟังนะเฮีย
อืม
มีครั้งหนึ่งเพราะนี้ของป๊า
เส้นนี้ปะเนี่ย
ใช่ๆเส้นเดียวกันเลยแบบไอ้ศาลเจ้าแม่นั่นแหละมีช่วงหนึ่งที่เขาไปขนดอกไม้อะเออขนดอกไม้ที่กรุงเทพแล้วเขากลับดึกๆงั้นน่ะตี2ตี3ตี4อะไรงั้นน่ะเขาก็ว่าเขาขับรถมาทางศาลเจ้าแม่ตะเคียนทองนั่นแหละแล้วเขาเจอผู้หญิงใส่ชุดไทยเดินอยู่ข้างถนนน่ะประมาณ
อ๋อ มาแก้บนเปล่า
นั่นแหละ
<laughs>
2-3คนแล้วเขาว่าเฮ้ยเหี้ยอะไรวะอะไรเงี้ยเออแต่สรุปแม่งคนมาแก้บนชิบหาย
เออ
อ๋อ
แต่เวลานั้นน่ะ
ออกไปเวรู้เยอะเสียแล้ว
อ้าวไออันนี้ตัดออกอะลูกอันนี้ตัดออก
<laughs>
<laughs> ไม่ดีตัดออกบือบือบือเอาใหม่บือ
ไอ้นี่รู้มากอะ
เออออกไปแนวรู้มากเสียแล้ว
นั่นแหละครับประมาณนี้
เฮ้ยถ้าเอาเรื่องเล่าก็มาคุยเรื่องตลกๆอะไรก็ได้มีอีกเยอะ
เดี๋ยวรอบหน้าเอาเรื่องแบบแปลกๆเกี่ยวกับที่ทำงานดีกว่า